อันนี้เราจะ เริ่มเรียนกันเลยนะครับเรียนตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือเราเรียนในเรื่องของวัสดุนะครับวัสดุที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะครับก็คือพวกไม่ว่าจะเป็นวัสดุต่างๆนะครับทั้งพลาสติกนะครับพวกเซรามิกนะครับหรือว่าทั้งที่เป็นแบบพวกวัสดุผสม นะครับพวกเส้นด้ายเส้นใย อะไรต่างๆเสื้อผ้านะครับทุกอย่างเลยนะครับที่อยู่รอบตัวเรานะครับ นะซึ่งก็เป็นวัสดุต่างๆใช่ไหมครับ ซึ่งนักเรียนก็ควรรู้นะครับว่า วัสดุเหล่านั้นนะครับมันผลิตนะครับมาจากโพลิเมอร์ชนิดไหนนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเรียนนะครับเดี๋ยวเรามาจะเรียนเกี่ยวกับ โพลิเมอร์กันนะครับคราวที่แล้วนะครับมาสเตอร์พูดไปถึงโพลิเมอร์กับโมโนเมอร์นะครับโพลิเมอร์คือสารที่มีขนาดอะไรครับเรียน ถ้าพูดถึงโพลิเมอร์โพลี ถ้าโพลีคือสารที่มีขนาด อะไรเอ่ย
ใหญ่ค่ะ
ขนาดอะไรครับ ขนาดอะไรขนาดอะไร โพลีคือสารที่มีขนาดอะไรเอ่ย ถ้าพูดถึงโพลีแสดงว่ามันมีขนาดทำไมครับ ใหญ่ใช่ไหมครับ มันมีขนาดใหญ่นะครับ ถ้าสารที่มีขนาดใหญ่นะครับเราจะเรียกว่าเป็น โพลิเมอร์นะครับเป็นโพลิเมอร์โอเคไหม นะครับเราจะเรียกมันว่าเป็นพวกโพลิเมอร์ นะครับผม ซึ่งนะครับโพลิเมอร์นะครับก็มีอยู่หลายประเภทนะครับมีอยู่หลายแบบด้วยกันนะครับทั้งที่เป็นที่เราเรียกว่าเป็นโมโนเมอร์นะครับแล้วทีนี้โมโนเมอร์คืออะไรนะครับนักเรียนจำไว้เลยนะครับโมโนนะครับโมโนแปลว่า1นะครับ โมโนตัวเนี้ยนะครับโมโนตัวเนี้ยแปลว่า1นะครับผม รู้สึกว่า โมโนนะครับโมโนมันแปลว่า1นะครับฉะนั้น โพลิเมอร์เนี่ยก็คือประกอบด้วยนะครับโมโนเมอร์หลายๆโมโนเมอร์รวมกันนะครับ นับเพื่อนก่อน โอเค นะครับหลายๆโมโนเมอร์รวมกันเราเรียกโพลิเมอร์นะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับอันนี้คือ1โมโนเมอร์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 รวมกันเป็นสายยาวนะครับเราเรียกว่าโพลิเมอร์จำไว้ถ้ามีคำว่าโพลีคือสารขนาดใหญ่แต่ถ้าเป็นโมโนเมอร์คือสารขนาดเล็กนะครับผม ทีนี้เราไปวันนี้เรามาดูประเภทนะครับประเภทของโพลิเมอร์กันบ้างนะครับประเภทของโพลิเมอร์เนี่ยเรียนแบ่งออกได้เป็นนะครับ2ประเภทนะครับแบ่งออกได้เป็น2ประเภทนะครับซึ่งเรานะครับจะแบ่ง นะครับตามชนิดของโพลิเมอร์นะครับมีอะไรบ้างอ่ะหนึ่งนะครับโพลิเมอร์ที่ได้จากธรรมชาตินะครับโพลิเมอร์ที่เราได้จากธรรมชาตินักเรียนมีอะไรบ้างนะครับเรียนโพลิเมอร์ที่เราได้จากธรรมชาติเช่นแป้งจำไว้นะแป้งนะครับโปรตีน นะครับแป้งโปรตีนเซลลูโลสนะครับเซลลูโลสยางนะครับยางที่ได้จากธรรมชาตินะครับ หรือไหมนะครับเส้นไหมนักเรียน นะครับ เส้นไหมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแล้วก็ โพลิเมอร์อีกชนิดหนึ่งนะครับเป็นโพลิเมอร์ที่เราเนี่ยสังเคราะห์มันขึ้นมานะครับก็คือเป็นโพลิเมอร์ที่เกิดจากการสังเคราะห์คือมนุษย์สังเคราะห์ขึ้นมานะครับก็คือนำโมโนเมอร์ใช่ไหมเมื่อกี้มาสเตอร์บอกโมโนเมอร์ก็คือเป็นสารขนาดเล็กใช่ไหมครับรวมกันเราจะเรียกว่าโพลิเมอร์นะครับก็คือนำโมโนเมอร์เนี่ยมันมาต่อกันเป็นสายยาวนะครับมาสังเคราะห์ขึ้นใหม่นะครับมาสังเคราะห์ก็คือด้วยกระบวนการที่เราเรียกว่า polymerization นะครับ polymerization นะอันนี้ก็เป็น สองโพลิเมอร์ด้วยกันนะครับโพลิเมอร์แบบแรกนะครับแบบบนนะครับแบบบนนี้ก็คือเกิดจาก โมโนเมอร์ชนิดเดียวกันนะครับเกิดจากโมโนเมอร์ชนิดเดียวกันเราเรียกโฮโมโพลิเมอร์นะครับถ้าเรียนเห็นคำว่า homo มันแปลว่าเหมือนนะครับเรียนโฮโมโพลิเมอร์คือเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่นแป้งนะครับแป้งโมโนเมอร์ของแป้งก็คือกลูโคสนะครับน้ำตาลกลูโคสเซลลูโลสนะครับโมโนเมอร์ของเซลลูโลสก็คือน้ำตาลกลูโคส นะครับส่วนโมโนเมอร์ของไกลโคเจนนะครับก็คือเซลลูโลสเหมือนกันก็คือกลูโคสเหมือนกันเห็นไหมครับทั้ง3ตัวนี้เนี่ยเรียนโมโนเมอร์ของมันคือกลูโคสหมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่าสีฟ้า1สีฟ้าเนี่ยนะครับอันนี้คือกลูโคส1กลูโคส นักเรียนนึกภาพออกไหมครับ อันเนี้ยกลูโคส1กลูโคสนะครับน้ำตาลกลูโคสอันนี้ก็น้ำตาลกลูโคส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 รวมกันนะครับเป็นสายยาวเราเรียกแป้งเรียกเซลลูโลสหรือเรียกไกลโคเจนนะครับซึ่งมันก็มีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับตาม ชนิดของมันเลยนะครับอย่างเซลลูโลสอย่างเงี้ยมันก็จะมีลักษณะของความเป็นเส้นใยนะครับ มีความเป็นเส้นใยมากกว่านะครับหรือว่าอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นโคโพลิเมอร์นะครับ co นะครับ co เนี่ยคำว่า co เนี่ยหมายความว่า เนี่ยคำว่า co นะครับ co เนี่ยมันหมายความว่ามันมีอย่างอื่นนะครับมันมีอย่างอื่นมาผสมด้วยเราเรียกว่าโคโพลิเมอร์เป็นต้นนะครับยกตัวอย่างเช่นโปรตีนนะครับหรือพวกยางนะครับยาง SBR เป็นต้นนะครับ โอเคสรุปทีนี้สมบัตินะครับสมบัติทางกายภาพของโพลิเมอร์นะครับสมบัติหมายความว่าอะไรหมายความว่าโพลิเมอร์แต่ละประเภทเนี่ยนะครับทั้ง3ประเภทมันจะมีทั้งหมด3ประเภทนะครับเรียนมันมีคุณสมบัติต่างกันยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันแบบแรกเลยแบบพื้นฐานเลยนะครับคือโพลิเมอร์ที่เป็นแบบเส้นตรงนะครับเป็นแบบเส้นตรงแบบเป็นเส้นอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมมันเป็นแบบเส้นนะครับคุณสมบัติของแบบเส้นนะครับก็คือมีความหนาแน่นนะครับเหนียวจำไว้นะมีความแข็งแรงนะครับเหนียวมีความหนาแน่นนะครับเช่นอะไรบ้างนะครับ โพลิเมอร์ไวนิลคลอไรด์นะครับหรือเราเรียกว่าโพลีไวนิลคลอไรด์หรือท่อ PVC นักเรียนรู้จักท่อ PVC ไหมเอ่ย รู้จักท่อ PVC ไหมครับ รู้จักไหม ใครไม่รู้จัก ให้ไปดูท่อน้ำนะครับท่อน้ำที่เป็นสีฟ้าอันนั้นอ่ะเราเรียกท่อ PVC ซึ่ง PVC ก็คือชื่อเต็มของมันก็คือ polyvinyl chloride นะครับนักเรียนดูชื่อ แบบเส้นนะมี polyvinyl chloride polypropylene polystyrene นะครับ polyethylene อย่างเงี้ย นะครับทีนี้ polyvinyl chloride มาสเตอร์ถามว่า โมโนเมอร์ของ polyvinyl chloride คืออะไร ใครตอบได้บ้าง ใครตอบได้มาสเตอร์ให้1คะแนน เร็ว คืออะไรครับเนี่ย คืออะไรคืออะไร คืออะไรเอ่ยคืออะไรคืออะไรคืออะไร คืออะไรครับ ได้ไหม มีใครได้ไหมครับ มีใครสังเกตเห็นอะไรไหมเอ่ย สังเกตเห็นอะไรไหม สังเกตเห็นอะไรไหมครับคำว่า polyvinyl chloride มันจะมีหลักนะครับมีหลักให้เราจำระหว่างนะครับโมโนเมอร์กับโพลิเมอร์ให้เราจำไว้ว่าโพลิเมอร์คือสารขนาดใหญ่นะครับโมโนเมอร์คือสารขนาดเล็กที่สุดนะครับก็คือโมโนเมอร์ต่อกันเป็นสายยาวได้โพลิเมอร์นะครับอันนี้หนึ่งตั้งใจฟังนะ โพลีไวนิลคลอไรด์อันนี้ขออนุญาตตัดมือออกกัน โพลีไวนิลคลอไรด์หรือ PVC โมโนเมอร์ของโพลีไวนิลคลอไรด์คืออะไรครับ นักเรียนก็ตัดอะไรออกไปเอ่ย ตัดอะไรครับ ตัดคำว่าอะไรออก ตัดคำว่า อะไร
พอลีค่ะ
โพลีออกนะครับแสดงว่าถ้าเขาถามว่าโมโนเมอร์ของโพลีไวนิลคลอไรด์คืออะไรเราก็ตอบได้ทันทีเลยก็คือ
ไวนิลคลอไรด์ค่ะ
ไวนิลคลอไรด์ไหมครับเห็นไหมชื่อก็มีผลนะครับเนี่ยก็คือไวนิลคลอไรด์โพลีโพรพิลีนนะครับ โมโนเมอร์ของโพลีโพรพิลีนก็คือ ก็คือ อะไร
โพรพิลีนค่ะ
โพรพิลีนนะครับ ถ้าคำถามมันคือถามว่า พอลิสไตรีน พอลิสไตรีนมีโมโนเมอร์เป็นอะไรครับพอลิสไตรีน พอลิสไตรีนโมโนเมอร์ของพอลิสไตรีนก็คือ
สไตรีนค่ะ
สไตรีนเห็นไหมครับ นักเรียนจะเจอพวกนี้นะครับอยู่ตาม อะไรพลาสติกนะครับตามกล่องอะไรเงี้ยกล่องพวก PE PP PS อะไรพวกเนี้ยนะครับนะจะเจอตามพวกนั้นเพราะเนี่ยอันนี้เป็นพอลิเมอร์ทั้งหมดเลยนะครับหรือพอลิเอทิลีนก็ตามนะครับพอลิเอทิลีนโมโนเมอร์ของพอลิเอทิลีนก็คือเอทิลีนนะครับนักเรียนพวกนี้เนี่ยพอลิเมอร์พวกนี้นะครับเป็นพอลิเมอร์ที่เกิดจากการสังเคราะห์ขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับเป็นพอลิเมอร์ที่เกิดจากการสังเคราะห์ขึ้นมาเลยเป็นพอลิเมอร์แบบเส้นนะครับต่อไปพอลิเมอร์ที่เป็นแบบกิ่งนะครับแบบกิ่งก็คือจะมีกิ่งมานะครับเป็นเส้นตรงธรรมดานี่แหละ นะครับเป็นเส้นตรงธรรมดาแต่จะมีกิ่งนะครับกิ่งเหล่านี้ก็คือโมโนเมอร์ที่มันแบบจับกันนะครับที่มันแบบเชื่อมต่อกันโครงสร้างของพอลิเมอร์ที่เป็นแบบกิ่งนะครับนักเรียน จะสามารถยืดหยุ่นได้นะครับจะสามารถยืดหยุ่นได้มีความเหนียวต่ำเมื่อโดนความร้อนจะอ่อนตัวอันนี้นักเรียนนึกถึงอะไรอะหลอดนะครับหลอดดูดน้ำนักเรียนหลอดดูดน้ำใช่ไหมถ้าเราเอาไฟเผามันจะอ่อนตัวอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ นะ หรือเมื่อเย็นเนี่ยมันก็จะสามารถแข็งตัวได้ นะครับเหมือนที่เราเอาไฟไปโดนพลาสติกนะครับเมื่อมันแข็งเมื่อมันหายร้อนเมื่อมันแข็งตัวมันก็จะจับกันเป็นก้อนแข็งๆไงเห็นไหมครับ อย่างเช่นโพลีเอทิลีนนะครับโพลีเอทิลีนที่ชนิดที่มีความหนาแน่นต่ำ นะครับต่อไปแบบสุดท้ายนะครับโพลิเมอร์นะครับโพลิเมอร์ที่เป็นแบบร่างแห มันรู้จักแหใช่ไหมแหตาข่ายนะครับที่เอาไว้ดักปลานะครับโพลิเมอร์ชนิดนี้นักเรียนจำไว้เลยนะครับ เปราะนะครับมันเปราะและหักง่ายนักเรียนนึกถึงพลาสติกนะครับพลาสติกจะมีหลายประเภทใช่ไหมพลาสติกบางประเภทเราใช้ค้อนทุบแล้วมันแตกเห็นไหมถ้าพลาสติกที่ใช้ค้อนทุบแล้วแตกแสดงว่าเป็นแบบไหนครับ เป็นแบบ ร่างแห แต่ถ้าพลาสติกที่เราทุบแล้วเนี่ยมันไม่แตกเรียนเช่นขวดน้ำเราทุบยังไงเนี่ยมันก็ไม่มีทางแตกใช่ไหมครับแบบนั้นเนี่ยอาจจะเป็นแบบเส้นนะครับหรืออาจจะเป็นแบบกิ่งก็ได้นะครับสองแบบแต่ไม่มีทางเป็นแบบร่างแหเพราะว่าคุณสมบัตินะครับทางกายภาพของแบบร่างแหก็คือมันจะต้องเปราะนะครับแล้วก็หักง่ายยกตัวอย่างเช่นเมลามีน และก็เบกาไลท์นะครับเมลามีนนักเรียนรู้จักเมลามีนไหมเอ่ยเมลามีนอย่างเช่นเวลาเราจะกินข้าวเราไปซื้อของเซเว่นอย่างเงี้ยครับเราหิวเราไปซื้อของเซเว่นนักเรียนจะสังเกตเห็นพลาสติกที่สามารถทนความร้อนได้นะครับก็คือเป็นพวกเมลามีนเป็นต้นนะครับหรือพลาสติกที่เขาบอกว่าสามารถเข้าไมโครเวฟได้อย่างเงี้ยเนี่ยพวกนั้นอ่ะคือเมลามีนโอเคไหมอันนี้คือตัวอย่างของโพลิเมอร์ ส่วนใหญ่ที่มาสเตอร์กล่าวมาทั้งหมดเลยนะครับพวกนี้เนี่ย โพลิเมอร์ทั้งหมดเนี่ยเป็นโพลิเมอร์หมดเลยนะครับซึ่งเป็นโพลิเมอร์ ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือมนุษย์สังเคราะห์ขึ้นมา อ่ะตอบมาเร็ว พอจะรู้ไหมนักเรียนพอจะรู้ไหมว่าที่กล่าวมาเนี่ยเป็นโพลิเมอร์ที่สังเคราะห์ขึ้นมาหรือเกิดจากธรรมชาติ เกิดจากอะไรครับเกิดจากธรรมชาติหรือมนุษย์สังเคราะห์ขึ้นมา
สังเคราะห์ค่ะ
อะไรนะ
สังเคราะห์ค่ะ
สังเคราะห์ขึ้นมาเก่งมากทั้งหมดนี้เลยที่มาสเตอร์กล่าวมาเนี่ยเป็นที่สังเคราะห์ขึ้นมานะครับอันนี้คือสมบัติทางกายภาพจำไว้นะเส้นตรงนะครับแบบกิ่งแล้วก็แบบร่างแหแบบร่างแหจะมีความแข็งแรงมากที่สุดแข็งแต่เปราะนะครับแข็งแต่เปราะนะครับ แบบนี้นะครับสามารถอีกอย่างหนึ่งความคุณสมบัติของที่เป็นร่างแหนะครับทนความร้อนได้นะครับทนความร้อนได้ไม่สามารถนำมารีไซเคิลได้จำไว้ด้วยนะไม่สามารถนำมารีไซเคิลได้นะครับ ประโยชน์นะครับประโยชน์ของโพลิเมอร์นะครับประโยชน์ของโพลิเมอร์นะครับ เรามาเรียนอย่างแรกคือพวกพลาสติกนะครับพลาสติก นะ พลาสติกนะครับที่เราควรจะรู้มีอะไรบ้างนะครับมี2ประเภทนะครับมี thermo ไปนะ เดี๋ยวนะทำไมมันไลน์ไฮไลท์ไม่ได้ นักเรียนก็ ถ้าเปิดหนังสือดูได้นะครับเปิดหนังสือดูตามไปได้แล้วก็ถ้าใครจะเลคเชอร์ก็ไม่ว่านะครับถ้านักเรียนเลคเชอร์แล้วก็ส่งเลคเชอร์มาให้มาสเตอร์ได้เลยนะครับมาสเตอร์แบบว่าจะไม่ได้บังคับให้เราว่าจะต้องเลคเชอร์นะครับแต่ว่า เราก็ควรจะรู้ตัวเองเนาะว่าเราจะเข้าใจเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนะครับสำหรับหัวข้อสุดท้ายของวันนี้มาสเตอร์จะจบไปแค่นี้นะครับก็คือในเรื่องของ ประโยชน์ของพลาสติกนะครับ ประโยชน์ของโพลิเมอร์อันดับแรกคือพลาสติกนะครับ ประเภทของพลาสติกนะครับอันนี้จะแบ่งตามโครงสร้างนะครับจะแบ่งตามโครงสร้างแล้วก็การนำไปใช้ด้วยนะครับมี2แบบจำไว้ thermo กับ thermoset นะครับ thermo กับ thermoset หรือ thermosetting พลาสติกนะครับ thermo มีรากศัพท์มาจากคำว่าอะไรครับใครรู้บ้าง thermo มีรากศัพท์มาจากความอะไรเอ่ย ความอะไรความอะไร ความอะไรความอะไรความ ความร้อนนะครับความร้อน ความร้อนนะครับ เช่นเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยเอาไว้ใช้วัดอุณหภูมิใช่ไหมครับเอาไว้ใช้วัดอุณหภูมิเทอร์โมเนี่ยเกี่ยวข้องกับอุณหภูมิแน่นอนนะครับเทอร์โมพลาสติกกับเทอร์โมเซตพลาสติกต่างกันยังไงนะครับดูนะครับ จำไว้นะครับที่มาสเตอร์ไฮไลท์คือสิ่งที่เราจะต้องรู้นะครับพลาสติกพวกเทอร์โมพลาสติกคือสามารถนำกลับไปรีไซเคิลได้ นะครับอะไรที่สามารถนำกลับไปรีไซเคิลได้เป็นเทอร์โมพลาสติกเช่นขวดน้ำอะไรที่เราขายได้อะพลาสติกที่เราเก็บไปขายได้นะครับก็คือเป็นพวกเทอร์โมพลาสติกนะครับหลอด แก้วน้ำพลาสติกอะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถนำไปรีไซเคิลได้นะครับแบบนั้นเราจะเรียกเทอร์โมพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับเทอร์โมพลาสติกเนี่ยจะเป็นแบบที่1กับแบบที่2นะครับก็คือแบบเป็นโซ่ตรงแล้วก็เป็นกิ่ง นะครับเมื่อโดนความร้อนมันจะอ่อนตัวนะครับเมื่อเย็นจะแข็งตัวนะครับยกตัวอย่างเช่น PVC นะครับไนลอน นะครับโพลีเอทิลีนนะครับเทฟลอน โพลีโพรพิลีนนะครับต่อไปพลาสติกที่เกิดจาก ที่เป็นแบบอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือเทอร์โมเซตนะครับประเภทแบบเทอร์โมเซตติ้งพลาสติกนะครับเทอร์โมเซตติ้งก็คือเป็นแบบสุดท้ายนะครับก็คือเป็นแบบร่างแห นะครับเป็นแบบร่างแหนะครับซึ่งมีความแข็งแรงมากที่สุดคุณสมบัติของร่างแหคือแข็งแต่ทำไมครับ แข็งแต่ทำไมเอ่ย แข็งแต่ เปราะนะครับคำว่าแข็งแต่เปราะหมายว่ามีความแข็งแรงแต่เมื่อค้อนทุบมันก็แตกแต่พลาสติกพวกเทอร์โมเนี่ยทุบให้ตายมันก็ไม่แตกนะครับมันก็ไม่มีทางแตก นะครับโอเค อ่ะเทอร์โมเซตพลาสติกนักเรียนเทอร์โมเซตติ้งพลาสติกเนี่ย จะไม่สามารถนำกลับไปรีไซเคิลได้อันนี้สำคัญนะ อันนี้สำคัญนะครับคือไม่สามารถเทอร์โมเซตคือไม่สามารถนำกลับไปรีไซเคิลได้ นะครับทนความร้อนได้ดีนะครับทนที่มีอุณหภูมิสูงมากเช่นเมลามีนนะครับหรือซิลิโคน โพลียูรีเทนนะครับนักเรียนรู้จักซิลิโคนไหมซิลิโคนที่เอาไปทำดั้งนะครับทำหน้าอกนะครับใดๆนะครับอันนั้นก็คือซิลิโคนเนี่ยซิลิโคนเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเรียนเคยเห็นคลิปหรือว่า มาสเตอร์ก็เคยเห็นนะครับเรียนเคยเห็นจากเพื่อนตัวเองนี่แหละนะครับที่ไปทำจมูกมาเรียน พอเวลาคนที่ทำจมูกมาเนี่ยถ้าเวลาเราเอาไฟฉายส่องนะครับเราจะเห็นแบบเป็นเรืองแสงนะครับหรือถ้าเป็นหน้าอกเนี่ยถ้าเป็นหน้าอกนะครับถ้าเอาไฟฉายส่องเนี่ยก็จะเรืองแสงเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะครับพลาสติกพวกซิลิโคนเนี่ยเรียนเขาเรียกว่ามันจะไม่มีปฏิกิริยาต่อร่างกายของเรานะครับก็คือปลอดภัยนะครับส่วนใหญ่ที่เป็นซิลิโคนที่มีคุณภาพนะครับเรียนจะไม่ร่างกายของเราเนี่ยจะไม่ตอบสนองต่อพลาสติกพวกนี้นะครับก็คืออยู่ได้ อยู่ด้วยกันได้ ถ้านำพลาสติกอย่างอื่นเข้านะครับก็ไม่ได้นะครับเรียนเพราะว่าร่างกายเรามันไม่ตอบสนองนะครับสรุปวันนี้นะครับเรียนเราเรียนอะไรไปบ้าง วันนี้สิ่งที่เราควรจะรู้นะครับจดนะ1พอลิเมอร์2มอโนเมอร์นะครับมีพอลิเมอร์กับมอโนเมอร์โอเคไหมพอลิเมอร์คือสารขนาดใหญ่มอโนเมอร์คือสารขนาด เล็กนะครับแล้วก็ประเภทของ โครงสร้างนะครับของโพลิเมอร์ทั้งแบบเส้นแบบกิ่งแบบร่างแหนะครับแบบเส้นกับแบบกิ่งเนี่ยนะครับจะสามารถ โดนความร้อนนะครับแล้วละลายนะครับนำมารีไซเคิลได้นะครับส่วนแบบเส้นนะครับที่อาจบอกที่เป็นร่างแหนะครับ จะสามารถทนความร้อนได้แข็งแต่ว่าเปราะ นะครับผม นะโอเคไหมประมาณนี้นะครับเนี่ยก็คือ ส่วนของพลาสติกเนี่ยก็มีทั้งพลาสติกที่เป็นเทอร์โมพลาสติกและก็เทอร์โมเซตพลาสติกนะครับเทอร์โมพลาสติกคือพลาสติกที่สามารถนำมารีไซเคิลได้เทอร์โมเซตพลาสติกหรือเทอร์โมเซตติ้งพลาสติกเนี่ยไม่สามารถนำมารีไซเคิลได้นะครับยกตัวอย่างเช่นที่ทนความร้อนได้เช่นปลั๊กไฟนักเรียนมองดูปลั๊กไฟของเรานะปลั๊กไฟเต้าเสียบเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับแบบนั้นน่ะคือเทอร์โมเซตพลาสติกนะครับแต่ว่าถ้าเป็นขวดน้ำแบบนี้เป็นเทอร์โมเซตติ้งพลาสติกเป็นต้นนะครับ วันนี้ อีก5นาทีเดี๋ยวมาสเตอร์ขอเช็คชื่อนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ เช็คชื่อนะครับเช็คชื่อ ใครนักเรียนใครมีคำถามอะไรไหมเอ่ย ใครที่มีคำถามอะไรไหม เดี๋ยวมาสเตอร์จะเช็คชื่อ แล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นักเรียนเดี๋ยวมาสเตอร์จะมี แอปพลิเคชันหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Class Dojo นะครับผม เดี๋ยวมาสเตอร์จะเช็คชื่อในนี้โอเคไหม โอเค เต็มเลยนะครับโอเคมาเช็คชื่อกัน ตอนนี้นักเรียนยังเป็นใครอยู่ กฤษดามาไหมครับกฤษดา อันนี้เป็นการเช็คชื่อครั้งแรกครับกฤษดามาไหมเอ่ย จักรภูมิ จักรภูมิมาไหมครับจักรภูมิ ชนุด ชนุดอยู่ไหม หาย ณัฐวัฒน์
มาครับ
มานะครับ ดุลวิทย์ เข้าป่า ธิวัฒน์
มาครับ
มานะครับธีรพัฒน์ ธีรพัฒน์อยู่ไหมเอ่ย ธีรพัฒน์ฮัลโหล อยู่นะครับธีรพัฒน์ แต่หายไปไหนไม่รู้มาสเตอร์เห็นอยู่ แต่เข้าสายนะครับภาคิน ภาคินอยู่ไหมครับ สุภกฤษ ใครพิมพ์มา สุภกิจหรอ หรือใครแป๊บนึงนะ ขอดู สุภกิจใครอยู่เรียนช่วยบอกมาสเตอร์หน่อย แป๊บแป๊บ เอ๊ะดูตรงไหน ข้อความ สุภกิจอยู่ไหมออกมาเห็นไหมมาสเตอร์ไม่เห็นนะครับไม่ สุภวิทย์มาไหมครับสุภวิทย์ สุภวิทย์มาไหมเอ่ยสารานนท์ จักรภูมิมานะครับจักรภูมิไหน จักรภูมิ อ๋อคนที่สอง สารานนท์ซิมิลันศิรวัฒน์ สุทธิพงศ์ สุทธิพงศ์อยู่ไหม อนุสิทธิ์ อนุสิทธิ์ อนุสิทธิ์อนุสิทธิ์ อนุสิทธิ์ครับ
ครับ
ครับอนุสิทธิ์เข้าสายไปนิดนึงนะครับ นิดเดียวครับอีก2 นาทีจะหมดเวลาแล้วแต่วันนี้มาสเตอร์จะเช็คชื่อให้ก่อนนะเข้าหลังอย่ามาสายนะครับ เช็คให้ก่อน อรรถพล อรรถพลมาไหมครับ
มาครับ
อรรถพลฮัลโหล
มาครับ
มานะครับไรวิน ไร
มาครับ
มานะครับดีมากกฤชกร ทิปอัพอันนี้ทิปอะไรอะ ทิปอะไรเนี่ย ธนาพร ปานิตา ปุญญพร ปุญญพรพรไทย พรัญญา รวิการ รวิการ
มาค่ะ มาค่ะ
รัสสิกา
มาค่ะ
รังสินัน
มาค่ะ
ซินีนา
มาค่ะ
สุมินตรา
มาค่ะ
มีใครยังไม่เช็คชื่อไหมครับ นักเรียนใครอยากแบบว่า จริงๆแล้วไข่เนี่ยมันจะสามารถเป็นตัวได้นะครับนักเรียน มันจะสามารถเป็นตัวแบบนี้ แต่นักเรียนต้องเข้าไปเปลี่ยนเองนักเรียนต้อง login เข้ามาเนี่ยมันจะเปลี่ยน เดี๋ยวเราคนของพี่เขา มันจะเปลี่ยนเป็น monster นะครับซึ่งนักเรียนสามารถเลือกแบบว่า monster ที่แบบว่านักเรียนต้องการได้เองนะครับ มันจะเป็นเปลี่ยนเป็นอย่างเงี้ยนะครับนักเรียนก็สามารถเปลี่ยนเป็น monster ได้ซึ่ง monster เนี่ยเดี๋ยวจะให้รหัสห้องเราไปนะครับเดี๋ยวจะส่งรหัสห้องให้ นะ วิธีการนะครับเรียนก็เข้า ClassDojo นะครับถ้านักเรียนเคยเห็น นะเข้า ClassDojo นะครับเสร็จแล้วนักเรียนก็พิมพ์รหัสห้องเข้าไปเสร็จแล้วนักเรียนก็ไปเปลี่ยนตัวไข่นักเรียนก็จะเปลี่ยนเป็นไข่ นะครับทีนี้เดี๋ยวมาสเตอร์จะให้คะแนนเพิ่มนะครับตอนนี้มีซินีนามีคะแนน1คนวันนี้ใครตอบคำถามมาสเตอร์บ้าง ลังซีนันหรือเปล่า ลังซีนันวันนี้ตอบคำถามใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดีมากเดี๋ยวจะให้คะแนนนะครับ ตอบคำถามได้ใครที่ตอบคำถามมาสเตอร์จะให้คะแนน1คะแนนนะครับต่อครั้งนะกัน ต่อครั้งนะครับแล้วก็มาสเตอร์จะให้คะแนนคนที่เข้าตรงเวลาด้วยนะครับ1คะแนนนะครับวันนี้ใครที่เข้าตรงเวลาบ้าง ใครที่แบบว่าเข้าแบบว่า5คนแรกอะ5คนแรก รู้ไหม ว่าตัวเองเข้าคนที่เท่าไหร่ ไม่รู้นะครับ แสดงว่ารอบหน้าเนี่ยนักเรียนต้องสังเกตแล้วนะครับ รอบนี้ มาสเตอร์จะให้คนที่เข้าในวันนี้นะครับคนที่เข้าในวันนี้ มาสเตอร์จะให้คนละ1คะแนนไปก่อนโอเคไหม จะให้คนละ1คะแนนในการเข้าเรียนในวันนี้แสดงว่าอะไรแสดงว่าถ้านักเรียนเข้าเรียน1คาบนักเรียนจะได้คะแนน1คะแนนนะครับถ้าเข้าเร็วก็จะได้เพิ่มอีก1คะแนน นะครับ ซึ่งรหัสนะครับเรียนเราใช้รหัสเดิม นะครับเราใช้รหัสเดิมมาสเตอร์ใช้รหัสเดิมทุกวันนะครับ ที่เป็น WRA XTDZ IJR นะครับ วันนี้จะให้ ทุกคนเลยนะครับถือว่าเป็นคนใจดีแล้วกัน ชมตัวเองนะครับใครมีคำถามอะไรไหมเอ่ยเดี๋ยวมาสเตอร์จะให้คะแนน เข้าเรียนนะครับจักรภูมิมีใครยังไม่เช็คชื่อไหมเอ่ย ณัฐวัฒน์นะครับ ถือว่ายังเข้ามานะครับมาสเตอร์ก็จะให้คะแนน ดลวิทย์มาด้วยเหรอ ดลวิทย์ไม่มานะรู้สึก เช็คดลวิทย์ครับ ไม่เคยเห็นนะครับเนี่ยบางคนมาสเตอร์จำชื่อไม่ได้เลยนะว่ามาสเตอร์ไม่เคย แบบว่าไม่คุ้นนะครับ ธีวัฒน์นะครับธีรพัฒน์ อยู่ใช่ไหม อย่าเพิ่งหนีจากกันไปไหนนะครับภาคิน สีเขียวๆนะครับเรียนคือคะแนนที่นักเรียนได้นะครับในแต่ละคาบ อนุสิทธิ์ยังไม่ได้เช็คชื่อนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับสุภกฤษเดี๋ยวมาเซอร์ให้คะแนนก่อนให้คะแนนเพื่อนก่อน เดี๋ยวให้ด้วยไหนๆก็ถือว่าเข้ามา นี่ไงอนุสิทธิ์มาเซอร์เช็คให้แล้ว อนุสิทธิ์เช็คให้แล้วครับ ก็จะให้1คะแนนเหมือนกันถึงจะมาสายแต่ก็มานะ อัธพลก็ไป1คะแนน ถ้านักเรียนมาเนี่ยนักเรียนไม่มีทางตกนะครับสำหรับวิชามาสเตอร์ขอแค่เข้านะครับ ไม่มีทางสอบตกแน่นอน ทิพอาพรทิพอาพรมาด้วยเหรอวันนี้ ไม่มานะ ทิพอาพรไม่เข้านะครับ ธนาพรก็ไม่เข้าถูกต้องไหม ปุญญาพรเนี่ยนะครับไปตามเพื่อนหน่อยนะใครแบบว่ารักเพื่อนนะครับลาวิการ เอาไป1คะแนนโอเคนักเรียนใครที่ไม่มีอะไรแล้วนะครับเรียนสามารถออกได้เลยนะครับ มาสเตอร์ไล่ให้คะแนนก่อนใช่ ลาสิกาเป็น1คะแนน อันนี้คะแนนเข้าเรียนนะครับ เขาก็จะได้คะแนนที่เขาตอบคำถาม นักเรียนสามารถออกได้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเรียนวิชาต่อไปแล้ว ส่วน QR code ที่จะเข้าห้องนะครับถ้าใครอยากเปลี่ยนตัวเดี๋ยวมาสเตอร์จะส่งให้ ใน ให้เพื่อนนะครับเดี๋ยวเพื่อนให้เพื่อนส่งให้เนาะ โอเคออกได้เลยครับ จักรภูมิที่วัดธีรพัฒน์
ใช่ครับมาสเตอร์ครับ มาสเตอร์ครับ
ครับผม
วันนี้เรามีเรียนสองเรื่องใช่ไหมมาสเตอร์
ใช่ครับผมวันนี้เราเรียนสอง
คือพอลิเมอร์กับพอลิเมอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพอลิเมอร์มอนอเมอร์แล้วก็พลาสติกนะครับ
มอโลเมอร์โอเคครับ
โอเคมีคำถามไหม
ครับ ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับ ไม่มีคำถามก็ ไปเรียนวิชาต่อไปได้
ก็ ครับผม
ครับ
มาสเตอร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ